สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC นะครับช่องหนองปลาดุกชาแนลนะครับ วันนี้นะครับแอดพาเพื่อนๆนะครับ มาดูรถจักรหนักนะครับ มาทำงานย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ บริเวณจุดตัดทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นรถแมคโครนะครับ เริ่มขุดเริ่มลอกนะครับ หน้าดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตักรถแมคโครนะครับ มารุมช่วยกันนะครับ เพราะว่า ต้องทำให้เสร็จนะครับ เพราะว่ามีการปิดชั่วคราวนะครับ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ วันที่ 12 แล้วก็วันที่ 13 นะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับกล่าวว่าจะดำเนินการให้เสร็จนะครับ ภายใน 2 วันนะครับ บริเวณจุดตัดแห่งนี้นะครับ เพราะว่ามีน้องๆนักเรียนนะครับ แล้วก็ประชาชนต้องใช้สัญจรไปมากันนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งกันน่าดูเลยนะครับ ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถ เชื่อมรางนะครับ แบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็รถโรยหินนะครับ DD51 นะครับ ของหัวรถจักร JNR นะครับ ก็มาจอดรออยู่กันหมดแล้วนะครับ จอดรอห่างจากจุดที่มีการขุด ลอก ผิวจราจรออกนะครับ ก็อยู่ จอด อยู่บริเวณหลังวัดดอนตูมกันหมดเลยนะครับกะว่าถ้าลอกเสร็จบดอัดเสร็จนะครับ วันนี้จะมีการวางรางเลยนะครับ นี่นะครับเครื่องจักรก็เข้ามา หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็ถือว่าเร่งไม้เร่งมือกันนะให้เสร็จไวๆนะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ขุดเจาะกันอยู่นะครับ เมื่อมีขบวนรถไฟมานะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะหยุดให้ขบวนไปก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ของตัวขบวนรถไฟด้วยแล้วก็ผู้โดยสารด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นเจ้า Ford L 9000 นะฮะทางด้านขวามือนะครับ ที่มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่นะครับ เป็นรถเชื่อมทางรถไฟนะครับ มารอกันหมดนะครับ ทุกแผนกจะต้องมารอกันตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะต้องดำเนินการให้เสร็จภายในค่ำคืนนี้นะครับ เพื่อเปิดการจราจรนะครับ ของวันที่ 12 นะครับ จะทำถึงเวลา 2 ทุ่มนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับวันที่ 13 ก็จะมาเริ่มดำเนินการในเวลา 8 โมงเหมือนเดิมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ช่องหนองปลาดุกชาแนลนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมนะครับ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ